จังหวัดชลบุรี ทต.บางเสร่ ร่วมหน่วยงาน ประชุมหารือกรณีร้านค้าประกอบกิจการในพื้นที่สาธารณะ ชายหาดบางเสร่ เมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมชั้นสอง เทศบาลตำบลบางเสร่ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี นายสมหวังเอี่ยมดี นายกเทศบาลตำบลบางเสร่ ดำเนินการจัดการประชุมหารือ กรณีร้านค้าประกอบกิจการในพื้นที่สาธารณะ โดยมีคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลบางเสร่ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางเสร่ เจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ผู้แทนจากศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดชลบุรี สถานีตำรวจภูธรสัตหีบ อำเภอสัตหีบ และสำนักงานที่ดินจังหวัดชลบุรี เข้าร่วมประชุม เพื่อหาทางออกร่วมกันในกรณีดังกล่าว ตามที่ได้มีโครงปรับปรุงพัฒนาพื้นที่ดังกล่าวให้เป็นสวนสาธารณะแหล่งท่องเที่ยว และพื้นที่ออกกำลังกาย ด้วยงบประมาณจากอบจ.ชลบุรี จึงประกาศยกเลิกเป็นพื้นที่ผ่อนผัน แต่ทางเทศบาลตำบลบางเสร่ยังให้โอกาสผู้จำหน่ายสินค้าได้ขายเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งตามระเบียบและข้อปฏิบัติแล้ว ทางเทศบาลตำบลบางเสร่ไม่สามารถอนุญาตให้มีผู้ประกอบการร้านค้าในพื้นที่ได้ ซึ่งที่ผ่านมาทำได้เพียงผ่อนผันให้มีการดำเนินการได้เท่านั้น แต่เมื่อต้องการใช้พื้นที่จึงมีความจำเป็นต้องจัดระเบียบตามกฎหมายเกี่ยวกับการบุกรุกที่สาธารณะ ที่ผ่านมาเทศบาลตำบลบางเสร่ได้มีหนังสือแจ้งเตือนให้ผู้ประกอบการร้านค้า ร้านอาหารที่ตั้งเรียงรายอยู่ในบริเวณดังกล่าว ให้ดำเนินการรื้อถอนภายใน สิบห้า วัน นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามหนังสือเทศบาลตำบลบางเสร่ เรื่องขอให้รื้อถอนอาคารร้านค้าออกจากพื้นที่สาธารณะ หากไม่ปฏิบัติตามจะดำเนินการตามกฎหมาย ต่อมากลุ่มผู้ประกอบการได้ทำหนังสือขออนุญาตผ่อนผันพื้นที่ทำกินดังกล่าว จากกลุ่มผู้ประกอบการร้านค้าชายหาดข้างสวนสาธารณะบางเสร่ ถึงเทศบาลตำบลบางเสร่ เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขออนุญาตผ่อนผันพื้นที่ทำกิน เนื่องจากเป็นเพียงร้านอาหารเล็กๆที่เกิดขึ้นมานานแล้ว และดำรงอยู่ด้วยความเมตตาและการจัดสรรที่ทำกินของอดีตผู้นำท้องถิ่น ที่เห็นความยากลำบากของลูกหลานบางเสร่ จึงจัดพื้นที่บริเวณชายหาดให้เป็นที่ทำกินอย่างสงบสุขมาเป็นเวลานับสิบปี โดยแนวทางและสรุปผลการประชุมในวันนี้ทางเทศบาลตำบลบางเสร่ ได้ทราบถึงความเดือดร้อนของผู้ประกอบการ โดยขอให้ทางผู้ประกอบการปฏิบัติตามระเบียบก่อนในเบื้องต้น และจะหาทางออกโดยการผ่อนผัน และหาพื้นที่ทำกินให้ผู้ประกอบการใหม่ ซึ่งต้องปรึกษาหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป โดยผู้ประกอบการที่เข้าร่วมประชุมในวันนี้ ได้ขอความเห็นใจจากเทศบาล และพร้อมที่จะปฏิบัติตามระเบียบ เพื่อสร้างสรรค์ความเจริญและความกินดีอยู่ดีของประชาชนชาวตำบลบางเสร่ต่อไป นิราช ทิพย์ศรี ภาพข่าวจังหวัดชลบุรี PP NEWS THAILAND รายงาน
สวัสดีครับ ขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่ หนึ่งร้อยสอง ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตร อยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับ ซี พี ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต ห้าร้อย เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออก เข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านสามแสนบาทถ้วน สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ด่วนครับ เสนอขายที่จัดสรรในการเคหะหนองจอก เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร มีขนาด สิบเก้าจุดห้า ตารางวา ราคาประเมิน หกพันห้าร้อย บาท ต้องการขายในราคา สี่แสน บาท ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ น้ำไฟประปาพร้อม พร้อมปลูกสร้างได้เลย สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ขายที่ดินด่วนจำนวน สี่สิบหก ไร่ติดถนนเส้น สองสี่ สายโชคชัยเดชอุดม ถนนสี่เลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึง ติดกับเต็นท์รถมือสอง ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตท.เหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมัน ทำเป็นลานจอดรถก็ได้ หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลัง หรือยางพาราก็ได้ ขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านบาท สำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี สาม ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย สาม ชั้น ขนาด สี่ร้อยยี่สิบแปด ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ สองร้อย คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน สิบหก ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง สิบสาม ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า สามเปอร์เซ็นต์ สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด่น วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม